โตแล้วสวยมาก เปิด8ลูกสาวดาราดัง เบ้าหน้าเป๊ะ สวยยังกับนางเอก การันตีได้เลยว่าบ้านนี้ลูกสาวสวยมาก สมกับเป็นลูกดาราจริงๆ จะมีคนไหนกันบ้างนั้นไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 8 น้องปีใหม่ ลูกสาวคนเก่งของคุณแม่แอฟทักษอร ที่แม้นิสัยจะเป็นเด็กทะเลนขี้เล่นลุยๆ แต่ถ้าวันไหนแต่งลุคเป็นสาวหวานขึ้นมา น้องปีใหม่ฉายแววสวยหวานไม่แพ้คุณแม่คนเก่งเลย แบบนี้เขาเรียกว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยได้แม่มาเต็มๆ แถมออร่าความน่ารักก็พุ่งขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว อันดับที่ 7 น้องเลล่า ลูกสาวของนางแบบตัวท็อปของเมืองไทย อย่างซินดี้ซิรินยา ที่ตอนนี้น้องเลล่าออกแววสวยตามรอยคุณแม่มาแต่เด็กเลย แม้ตอนนี้จะยังไม่มีผลงานในวงการบันเทิง แต่ใบหน้าดูลุคอินเตอร์สุดๆ แถมความสามารถก็ยังมีรอบด้านอีกด้วย อันดับที่ 6 น้องบีน่า สาวน้อยที่โตเป็นสาวแล้วสวย เท่ มีสไตล์ ได้พ่อกับแม่มาเต็มๆ สำหรับลูกสาวของพ่อเวและแม่นานา ที่ตอนนี้ยิ่งโตเป็นสาวก็ยิ่งสวยขึ้นมาก และที่สำคัญหน้าตาก็ยังถอดแบบความสวยจากแม่นานามาเป๊ะ อีกทั้งสไตล์การแต่งตัวก็เท่โดดเด่นมีเอกลักษณ์ ชวนให้นึกถึงพ่อเวสุดๆอันดับที่ 5 น้องนาดา อีกหนึ่งทายาทคนดังที่ออร่าจับเดินตามรอยคุณแม่มาติดๆ ก็เห็นจะเป็นลูกสาวของคุณแม่กบสุวนันท์ที่ตอนนี้ยิ่งโตก็ยิ่งสวยดูดี มีออร่า และมีแววเป็นซุปตาตามรอยคุณแม่กบอีกด้วย เพราะน้องนาดานั้นเคยได้เล่นละครแล้ว บอกเลยว่า inner จัดเต็ม ไม่เสียชื่อที่มีคุณแม่เป็นนางเอก เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้ใต้ต้นของแท้เลยจริงๆ อันดับที่ 4 น้องสโหนลูกสาวสุดรักของคุณพ่อนักร้องคนดังอย่างมอสปฏิภาณที่ฉายแววสวยมาตั้งแต่เด็ก ทั้งน่ารักอารมณ์ดี และกล้าแสดงออก แถมหน้าตายังได้พ่อกับแม่มาเต็มๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ยิ่งโตก็ยิ่งสวยฉายแววเป็นนางเอกเลยทีเดียว อันดับที่ 3 น้องไลลา ยิ้มทีโลกสดใสเหมือนคุณแม่ไม่มีผิดสำหรับน้องไลลา ลูกสาวของคุณแม่นางเอกคนสวยอย่างพอลล่าเทเลอร์ ที่บอกได้เลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยตามรอยคุณแม่ ถ้าโตขึ้นเป็นสาวน้องไลลาคงต้องสวยมากแน่ๆ เรียกได้ว่าฉายแววนางเอกตั้งแต่เด็กเลยจริงๆ อันดับที่ 2 น้องมะลิ ลูกสาวสุดน่ารักของคุณแม่โบแวนด้าและคุณพ่อปอ ที่มีแฟนคลับเยอะมากๆ เพราะความน่ารักตั้งแต่เด็กๆ ที่หลายคนจะจำได้ว่าคุณแม่โบมักจะมัดจุก3จุกให้กับน้องมะลิ จนกลายเป็นที่เอ็นดู แต่ปัจจุบันน้องมะลิโตวันโตคืน แถมความสวยของน้องมะลิก็ยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้น้องยังเต้นเก่ง จนมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองแล้ว อันดับที่ 1 น้องนิริน เป็นอีกหนึ่งลูกสาวคนสวยมากความสามารถจะลืมไปไม่ได้เลยสำหรับน้องนิริน ลูกสาวของคุณแม่หนิงปณิตา ที่มีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบทบาทพิธีกรหรือนักแสดง แถมล่าสุดน้องนิรินออกมา cover ตามพี่ลิซ่าก็ปังสุดๆ มากความสามารถขนาดนี้ออร่าซุปตาฉายแววมาแต่ไกล